ยังอยู่แสนไกลดาวเรือง
เก่งมากมาขามโชว์ช็อตเรียบร้อย
ดี
อภิศักดิ์ให้เก่งมะขามเตะ
ดี
เก่งชงให้หลงหลงเตะกดโจโม
ซันนี่ให้แสนไกลยอดโดนเกี่ยวครับ มะขาม อยู่ครับ ซันนี่ให้แสนไกล ที่ศักดิ์ให้เก่งมะขามยอดโดนเกี่ยวครับ ดาให้แสนไกลเตะ
สวัสดี
ชงสวยตามไม่หน่อยเก่งมากมาขามโอ้ยไปไหนเสิร์ฟเปิดได้
ซันนี่มา
ซันนี่ชง
ที่กล้วย
กล้วยร่วมโลก
PK
4-1ครับ ลูกนี้ยังอยู่ครับเก่งมะขามทันไหม
สวัสดีซับเซตได้แต้มเปลี่ยน สวัสดีซับ
โอ้ลูกนี้ยังอยู่แสนไกลดาวเรือง
PK House ได้แต้ม
ยังอยู่ครับลูกนี้ซันนี่มงคลให้แสนไกลดาวเรืองเตะ 4ครับ ตาสังวังเปิดมายังอยู่ครับอภิศักดิ์ให้เก่งมะขามเตะ ที่ ซันนี่ให้แสนไกลยอดโดนเกี่ยวครับ มะขาม อยู่ครับ ซันนี่ให้แสนไกล
สวัสดีซับเซตได้แต้ม สวัสดีซับเซตได้แต้ม
11นะครับ นี่ยังอยู่ให้แสนไกลดาวเรืองลูกนี้เตะหายครับ ที่หนึ่งครับตาสังวังยังอยู่ครับ ที่ศักดิ์ให้เก่งมะขามยอดโดนเกี่ยวครับ ดาให้แสนไกลเตะ
สวัสดีซับเซตได้แต้ม
ครับตาสังวังหยอดมาอภิศักดิ์
เสิร์ฟมาโอ้ยแสนไกลเปิดสวยซันนี่ตีลูกแก้วโอ้ย
PK House ได้แต้ม
พุทธิพงศ์ซักเซสเปิดสวย ลูกนี้ห่างกันหน่อยลูกนี้กดโจ
PK House ได้แต้ม
ต่อเซฟ เสิร์ฟลูกนี้โอ้ยเปิดได้ไงครับลูกนี้ เปิดแรงแล้วเอาลูกนี้ว่าไง
ดี
เรียบร้อย11กฤษดาสังวัง สงช่วยลูกนี้โอเก่งมากครับโอ
PK House ได้แต้ม
้ย
PK House ได้
นั่นครับ โอ้โหลูกนี้ได้มาหนึ่ง
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
3 PK House เสิร์ฟเปิดสบายครับอดิศักดิ์สารชรเก่งมากมาขามโอ้ยลูกนี้
พีเคเฮาได้แต้ม
จ้วนลูกนี้เปิด1 2กล้วยรวบโลกโอ้โห
ดี
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห สนิทลูกแกชนลูกนี้โอ้ย7-20เสิร์ฟมาโอ้โหหนักจริงๆครับลูกนี้
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
ขยับมาอีก1แต้มเสิร์ฟเอาดิ้นได้หน่อยเอาตามได้หน่อยกล้วยโอ้
สวัสดีซัคเซสได้
หัวใจไปไหนลูกนี้ยอดโอ้หลงเปิดได้เอาเตะเองครับส่งเพชรได้ไหมโอ้
PK เฮาได้แต้ม 21-19 เกมสหลัง
ยลูกนี้ครับ เตะออกไปครับ
0-0ครับเซตที่2ครับ โอ้หยอดลูกนี้เก่ง
PK เฮาได้แต้ม
2-0ครับ ที่สอง เก่งบักขามเตะ
กฤษดาสังวางเสิร์ฟ เปิดสวยชงสวยเก่งบ้านมะขามแบบนี้ไม่เหลือเอาต่อ 7-3 โอ้โห4-8เสิร์ฟนักเปิดได้เก่งบ้านมะขามโชว์ช็อตเรียบร้อย
ดี
ก็ทีมเดียวกันนี่แหละครับบอลมะขามมาจะมาครับ
ยังอยู่ครับลูกนี้
เก่งชงให้หลงเตะกดโจโม4-10หนีไปไกลแล้วเปิดสวยชงสวยตามไม่หน่อยเก่งมากมะขามโอ้ย
ยังอยู่ครับกฤษดาให้แสนไกล
PK เฮาได้
4-2ครับ ยอดเก่งยังทันครับยก จงเองกินเองครับลูกนี้เล่นคนเดียว
สวัสดีซัก
พงพักดีต้นร้อยเสิร์ฟนักเปิดได้ชงให้สวยกล้วยร่วมโลกไม่เหลือ 10ครับ
PK
ที่2
สักเช็ดโอ้ย
สวัส
เอเคเอาลูกนี้เสิร์ฟโอ้
ดี
เอามันครับโอ้ย
PK
นี่ให้แสนไกลลูกนี้โอ้เกี่ยวไม่อยู่ครับ
PK House ได้แต้ม
เก่งบ้านมาครับพุทธิพงศ์เสิร์ฟโอ้
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
ย ลูกนี้หนักต่อ16 PK House เปิดสวยเก่งบ้านมาครับเรียบร้อย
สวัสดี
พุทธิพงศ์เสิร์ฟ
ออก
ลูกนี้ออกครับเป็นแต้มของ
PK House ได้แต้ม
PK เฮาไป ไม่ไกลแล้วครับ เดี๋ยวเปิดสวยชงไกลหน่อยโอ้ยไม่ไหวครับลูกนี้ครับ20แก๊ปสายฟ้าเสิร์ฟเอาเปิดเข่าสวยชงเก่งมากมาครับแต่ติดบล็อกเอาแล้วครับอยู่ไม่อยู่โอ้ย10
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
PK House ซักเซสเปิดเก่งมากมาครับเรียบร้อยโอ้เอาแล้วครับถึงดีกา
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม 21-17 เกมสลับ สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
มาให้พี่น้องพนาได้รับชมโอ้ย
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
ไม่ไหวครับโอ้โหไปไกลแล้วโอ้
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
ย ไม่ไหวกฤษดาสังวางเสิร์ฟไอ้อ้อยังได้อยู่แสนไกลไม่เรียกว่าไม่10-3พุทธิพงศ์เปิดได้ กล้วยร่วมโลกเปิดลูกนี้เก่งเก่งมากครับเตะโอ้ย
สวัสดีซัก
ครับสวัสดีซักเซสโอ้ ลูกนี้ว่าไงเปิดสวยเอาชงเอาเจ้านี้อริศักดิ์เตะติดบล็อก ชงเอาใครจะเล่นครับลูกนี้เก่งมากครับโอ้ไม่ไหวครับสอง
พี
ตีแค่หายอดลูกนี้โอ้ยเอาแล้วครับ
เคเฮาได้
วุฒิพงศ์ โอ้
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
ย เสิร์ฟเปิดสวยซันนี่ทีลูกแกชงให้สวยกล้วยทั้งโลกเตะติดบล็อกเอาครับโอ้ยว่าไงลูกนี้ยังอยู่ครับเล่นเร็วแก้ไขโอ้ย 7 แต้ม
สวัสดี
ทันไม่ทันเอาเดินชงเก่งวัดประขามชงเองเองโอ้เอา
ดี
แทงไปแล้วครับดึงเข้าตัวไปแล้วเก่งวัดประขาม1-2เอากินเองโอ้
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
ย ไม่อยากจะผู้ชิงในฝันตะก้อพนะครับ
ยังอยู่ครับซันนี่
เปิดสวยกล้วยทั้งโลกเตะเรียบร้อยยังไม่ถึง21อย่าพึ่งว่าชนะ
พีเค
ส่งให้สวย ลูกนี้เรียบร้อยส่วนเจ้าเก่งนี่
ดี
กำลังต่อ10เสิร์ฟหนักเปิดไม่ไหวโอ้ย 10แก๊ปสายฟ้าเสิร์ฟเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
PK House ได้แต้ม PK House ได้แต้ม
เสิร์ฟต่อ ยก เตะเอาโอ้ยไม่ไหวครับลูกนี้ครับ
สวัสดีซัคเซสได้แต้ม
โอ
21-15 เก้มสลังครับ
ย